สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่บ้างไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างหรือเปล่า และสถานการณ์ปัจจุบันของเขานะคะ โอเค การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูสถานการณ์คนรอกันดีกว่า ชาวกันย์คนรอรักเก่าเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ในเดือนนี้ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ โอ้ แฮงแมน เก้าไม้เท้า สองถ้วย โอ้โห เพจ อืม เพจซับซ้อน แล้วก็สองไม้เท้า นะคะ ในที่นี้จะเป็น ก็คือเด่นมากก็จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมได้แก่กุมเมถุนหรือตุล ในใจของคุณน่ะ คุณรู้แหละว่าคุณต้องการอะไร แต่คุณยังสองจิตสองใจอยู่ ปิดกั้นตัวเองจากโลกของความเป็นจริง หรือปิดกั้นตัวเองจากเรื่องราวหรือคนที่จะเข้ามา ทั้งๆที่ใจอ่ะ พร้อมที่จะรักนะ พร้อมที่จะรับรักใหม่เข้ามา แต่ตัวตนยังคงปิดกั้น ปิดกั้นด้วยบาดแผลจากอดีต ความคิดที่ถูกทำร้ายนะคะ จากอดีตมาปิดกั้น ตรงนี้ทำให้คุณอาจจะยากนิดนึงในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นเหมือนอุปสรรคส่วนหนึ่งเลยแหละนะคะ อืม ดังนั้นคุณก็เลยไม่มี movement อะไรมากเกี่ยวกับคนใหม่ที่จะเข้ามา ยังดิ่ง ยังทิ้งตัวเป็น The Hangman อยู่กับที่ เลิกยังไง เลิกไปแล้ว ก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมที่เดิมนะคะ ทีนี้คนรักเก่าของคุณ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขานะ อืม ในเดือนมกราเนี่ยเป็นยังไง King of Swords Queen of Swords Lovers ห้าถ้วย แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ เขาน่าจะเจอคนที่คู่ควรกับเขาแหละ ทั้ง King ทั้ง Queen เลยมาทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะ คือมันมัน มันเป็น แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ขิงก็ราข่าก็แรงอะ เออ ในฝั่งของตัวเขาคนนั้น คนรักเก่าของคุณกับคนใหม่ที่คุยกันอยู่ มีการเดทกันอยู่นะคะ เดทกันอยู่หรือมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปคบกัน แต่ด้วยความที่มันมีห้าถ้วยมากั้น คือตัวคุณเองอะยังรู้สึกผิด กับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้น ระหว่างตัวคุณกับตัวแฟน แฟนเก่าคนรักเก่าของคุณนั่นเอง เขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะคบหรือจะอะไรยังไง อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ตัวตนของเขาเลยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า เขายังรักคุณอยู่ไหมคะ กันย์ หกถ้วย อุ๊ย ก็รักนะ แต่ อือหือ แต่อีโก้สูงอะ รักแล้วก็ยังคิดถึง ช่วงเวลาดีๆ แต่ด้วยความที่หกไม้เท้าจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะ หรือต้องรอให้เขาไปเคลียร์อะไรบางอย่างกับคนใหม่ปัจจุบัน แต่น่าจะเคลียร์ยากอยู่นะ เพราะสี่ไม้เท้ามันขึ้น โอกาสกลับมา คือคุย ประนีประนอมอะไรบางอย่างที่มันยังติดค้างอยู่ในใจ หรือเยื่อใยอะไรบางอย่างที่มีต่อกัน แต่ว่าไม่ได้กลับมาคบกันนะ กลับมาแค่คุยอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ให้มันเคลียร์ ให้มันเข้าใจ เพราะตอนนั้นที่เลิกกันก็จะไม่ได้คุยอะไร ไม่ได้เคลียร์อะไรชัดเจน อืม บวกกับตัวเขา อย่างที่บอกว่าเขาก็มีคนที่กำลังเดทกันอยู่นะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้คบกันด้วยนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ <coughs> เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหมคะ เขาอยากจะบอกว่าสองถ้วยว่าเขายังรักคุณอยู่ นะคะ อยากคุยอยากติดต่อสื่อสาร แต่ว่าเขาก็คิดว่าคุณน่าจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้ว หรือไม่ก็ตัวเขาเองมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว จึงไม่สามารถที่จะติดต่อหรือทำอะไรได้มากมายเกี่ยวกับอดีตหรือเกี่ยวกับตัวคุณนั่นเองนะคะ เขามองคุณว่ายังไงบ้าง Queen of Wands King เหรียญ Lovers เขามองว่าคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนรักที่ดีนะ เขาถึงได้คิดถึงไง แต่ทุกอย่างมันก็คือผ่านไปแล้ว มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วสำหรับเขา ก็คือเขาเดินหน้าไปแล้วใช่ไหม เป็น Chariot ตรงนี้ ส่วน Lovers เนี่ยคือ คุณเป็นคนรักที่ดีดูแลเขาดี แต่ว่า ก็เก็บให้เป็นส่วนหนึ่งของ Memory ของความทรงจำของกันและกันไปจะดีกว่านะคะ โอเค แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกอย่างไร กับเขา สี่ดาบ คุณยังรอเขาอยู่แบบนิ่งๆ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป มีหน้าที่อะไรให้ทำก็ทำ แต่ว่าก็รอถามว่ารอไหมก็ยังรออยู่นะคะ แต่รอแบบไม่ได้ไม่ได้จม ปลักถึงขั้นที่แบบทำอะไรไม่ได้เลย นับวันรอเขาอย่างเดียวหรือแบบทุกลมหายใจเข้าออกก็ยังเป็นเขาไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คุณยังมีสติอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรกับชีวิตนะคะ แค่มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังสับสนหรือยังไม่เคลียร์กับความรู้สึกของตัวเองแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับชาวกันย์ โอกาสของการกลับมาคุยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดดูกัน โอกาสจะกลับมาคุยมีไหมคะไพ่ สรุปเลยค่ะ สรุปไปเลยว่า โอกาสที่จะได้กลับมาคุยมีไหม ไพ่หล่นตลอดเลยอะ Magician ได้คุยเท่านั้นค่ะ ได้คุยแต่ว่าไม่ได้อย่างอื่นนะ อืม เพราะว่าเขามีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แล้วก็มีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณและเขา สี่เหรียญคือ เรายังยึดติดอยู่ไม่ว่าตัวเขาหรือคุณก็ตามนะคะ เราต้องปล่อยวางเพื่อตัวเราเอง เนี่ย Let it go ค่ะ The Fool เริ่มต้นใหม่กับชีวิตไปเลยนะคะ ดีที่สุด เปอร์เซ็นต์ของการกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้พอ เพราะว่าดูแล้ว ถ้ากลับมาคุยกันจริงๆเนี่ยนะ มันจะมีปัญหาอื่นๆรออยู่ แล้วก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ ขอดูไพ่ความรักสิ Passion Honeymoon Forgive and Learning ให้อภัยแล้วก็เข้าใจ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับมัน เรียนรู้กับบาดแผลที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้เจอจากคนเก่า เพื่อที่ เราไปเจอคนใหม่แล้วเนี่ยจะไม่มีผิดพลาดเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่มี passion คือชอบในตัวคุณจริงๆ เมื่อคุณปลดล็อกตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นตัวเองอย่างที่บอกในตอนต้นเลย ต้นคลิปเลยนะคะ ในส่วนของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนรอเนี่ย ก็คือมีคนที่เข้ามาพร้อมจะรักคุณ แล้วก็คุณก็รู้สึกดีกับเขาอยู่แล้ว อยู่ที่คุณจะ ตัดสินใจ หรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป สิบสอง ราศี ราศีใดมีโอกาสที่จะวนกลับมาบ้างนะคะ หรือเขาจะ สื่อสารอะไรผ่านไพ่กับคุณนะคะ เริ่มกันด้วยราศีเมษนะ ราศีเมษจะกลับมาหากันไหมคะ Devil มีโอกาสกลับมานะคะ แต่กลับมาเนี่ย คือตัวเขาน่าจะมีตัวเลือกใหม่อยู่ มีคนคุย อืม แต่กลับมาเพราะว่ายังมีพันธนาการอยู่ระหว่างคุณกับเขานะคะ แค่กลับมาคุยเท่านั้นแหละ ยังไม่ได้กลับมาคบกันหรืออะไรขนาดนั้นนะ จะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ จะเป็นปลายเดือนไปเลย ในบางคู่เนาะ โอเค ต่อไป พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหมคะ Strength โอ้โห มีเกณฑ์ที่ยังจะกลับมานะคะ จะได้คุยกัน จะได้เคลียร์อะไรบางอย่างให้เข้าใจกัน คืนดีกัน เพราะเขาเองก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องของคุณ เขาก็ยังคิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดนั่นแหละนะคะ อืม ต่อไป เมถุน เมถุนนะคะ เขาส่องคุณอยู่นะ แต่เขายังไม่พร้อมจะกลับมา เขารู้สึกผิด เขารู้สึกแย่ที่เขาไปส่องคุณแล้วเขาเห็นอะไรบางอย่างที่ ที่มันไม่โอเค ที่มันรู้สึกว่า เออ มันเป็นความผิดของเขา แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาอะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วไง เขาเลือกที่จะเดิน เดินหน้าดีกว่านะคะ เขาพยายามที่จะเดินหน้า มีความสุขกับเพื่อนกับฝูง กับคนนั้นกับคนนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเหงา แล้วก็จม นั่นเอง ต่อไปค่ะ กรกฎ กรกฎจะกลับมาหากันไหม Hello เอ่อ High Priestess นะคะ เก้าดาบ สองไม้เท้า ในที่นี้น่าจะมีเกณฑ์ได้คุยกันนะคะ อืม แต่ว่าปัจจุบันของเขาอ่ะ เหมือนเขาเครียด เขาเจอเรื่องราวที่มันไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การงาน การเงิน หรือเรื่องอะไรก็ตาม ที่เข้ามาเป็นปัญหาที่เขาให้เขาต้องแก้นะคะ สัก สักสิ่งสักอย่างหนึ่งแหละ ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็อยู่ไกลออกไปแล้วแหละ ณ ปัจจุบัน จะเปลี่ยนที่ทางหรืออาจจะเป็นความรักทางไกล เป็นคนรักเก่าทางไกล อืม นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อคุยกันนะ แต่ขอให้เขาได้เคลียร์อะไรบางอย่างได้ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ สิงห์ สิงห์จะกลับมาหากันไหม Page of Pentacles The World เริ่มใหม่แล้วจ้ะ เริ่มใหม่แล้ว แล้วก็หันหลังให้กับเราบวกกับมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ กันจะกลับมาหากันไหม กันจะกลับมาหากันไหม The Fool โอ้ย เริ่มต้นใหม่ เจอความรักครั้งใหม่ แต่ว่ามันไม่แฮปปี้เลย เจอรักครั้งใหม่ไปจีบเขาแต่กลับแห้วนะคะ อกหัก อืม จะกลับมารักเก่าก็ยังทำใจไม่ได้ที่จะกลับมาเพราะบอกกับตัวเองไว้แล้วว่าฉันจะเริ่ม เริ่มใหม่ ฉันจะไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ ไม่สมหวังในความรัก ความรักไม่โอเค หรือถ้ามีแฟนเนี่ย ก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผิดหวังในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ตุล ตุลนะคะ จะกลับมาหากันไหม Hierophant ให้มีความรู้สึกดีๆในสถานะของความเป็นเพื่อน หรือมิตรภาพที่ดีอาจจะคุยผ่านคนกลางนะคะ มีโอกาสได้คุยนะ แล้วตัวเขาเองก็มีคนคุยอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าความรู้สึกที่เขามีอยู่นะ ตอนนี้ที่มีให้กับคุณเนี่ยนะคะ เป็นฟีล เป็นฟีลของความเป็นห่วง เป็นฟีลของมิตรภาพมากกว่าที่จะเป็นลักษณะของการที่จะกลับมารักหรือคบเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะพิจิกนะคะ พิจิกจะกลับมาหากันไหม หกดาบ move on แล้ว ไปข้างหน้าแล้ว มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ จะเป็นการทักมาคุยแต่ว่าเขาก็มีคนใหม่ที่กำลังคุยอยู่เหมือนกัน อืม ขอเคลียร์อีกสักนิด ไม่รู้ทำไมราศีมันต้องเคลียร์ Queen of Pentacles อืม คงจะเจอปัญหาอะไรสักอย่างมาค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าคนคุณน่ะเป็นคนที่ช่วยเขาได้ เป็นคนที่ support เขาได้ เพราะที่ผ่านมาคือก็ support เขาตลอดนะคะ ซึ่งนั่นแหละ อยู่ที่ตัวคุณแหละว่าคุณจะเปิดรับให้เขากลับมาหรือเปล่านะคะ โอเค ต่อไป ต่อไปนะคะ ธนูจะกลับมาหากันไหมคะ ธนู สองไม้เท้า สี่ถ้วย ไม่กลับแล้วนะ ไปแบบเดินหน้าต่อแล้วอะอืม ถึงแม้ว่าเขายังลืมอะไรบางอย่างไม่ได้ในความสัมพันธ์ก็เถอะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเดินหน้าไปข้างหน้ามากกว่านะคะ อนาคตดีกว่า ต่อไปค่ะ ต่อไปมังกร จะกลับมาหากันไหมคะ หกไม้เท้า อุ้ยโลโก้สามถ้วย อืม เขามีคนใหม่คุยแล้วนะคะ กำลังเดทกันอยู่ กำลังคุยคุยกัน มีเกณฑ์ที่จะได้คอมมิตเมนต์นะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมีอะไรบางอย่างที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ในความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขาก็ตามนะคะ ต่อไปค่ะ กุม กุมนะคะ กุมกลับมาไหม Nine of Wands สิบถ้วย หนึ่งถ้วย โห อืม มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาขอโอกาสความรักใหม่นะคะ แต่ว่า เขาไม่ได้มาคนเดียว เขาพาตัวเลือกใหม่มาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคน มากกว่าสองคนนะคะ เขาคิดถึงคุณก็จริง เขาคิดถึงช่วงเวลาที่มีความรู้สึกดีๆด้วยกันก็จริง แต่เขา เขาไม่ได้กลับมาเพราะว่า กลับมาเพื่อเรา แต่เขากลับมาเพื่อตัวเขาเอง นะคะ ที่จะมี มามาแบบเป็นตัวเลือกมาคุย เห็นแก่ตัวนิดนึงอะบอกเลยนะคะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ กลุ่มตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ ต่อไปค่ะ มีนค่ะ มีน นะคะ จะกลับมาหากันไหม สิบเหรียญนะคะ Lovers มองว่าน่าจะมี คนใหม่ละ มีการ commitment นะคะ แล้วก็มีคนใหม่ ความ ความรักครั้งใหม่ไปแล้วนะคะ ซึ่ง กำลังไปได้เรื่อยๆแหละนะคะ กำลังก่อ กำลังก่อตัว ความรักความสัมพันธ์กำลังก่อตัวนะคะ อืม ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้างั้น กลับมารักตัวเอง แล้วก็เจอกับคนใหม่ที่เขาจะรักเรา แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเราดีที่สุดนะคะ ก็คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ